ต่อกันด้วยข่าวที่ออกมาดับกระแสข่าวลือได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะเมื่อคสช.ปล่อยตัวกฤชสุดาค่ะนักกิจกรรมของกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยถูกทำร้ายนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวนายอภิรัตน์แฟนหนุ่มไปดำเนินคดีความผิดฐานมีอาวุธค่ะ
ค่ะ
นายทหารพระธรรมนูญควบคุมตัวนายอภิรัตน์ศรีปัตตเนศหรือแมวผู้ต้องหาในคดีความผิดนะคะฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและถูกควบคุมตัวตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พร้อมกับนางสาวกฤชสุดาคณะแสนหรือว่าเปิ้ลสหายสุดซอยค่ะแฟนสาวตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมมาส่งให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขจังหวัดชลบุรีขณะที่นางสาวกฤชสุดาที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ก็ได้ยื่นขอประกันตัวนายอภิรัตน์ค่ะ สำหรับนางสาวกฤชสุดาเป็นอดีตนักศึกษาที่ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มคนเสื้อแดงและภายหลังถูกเจ้าหน้าที่เข้าค้นบ้านพักพบแผ่นซีดีมีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นสถาบันและมีเอกสารการติดต่อซื้อขายอาวุธสงครามต่อมาถูกควบคุมตัวและมีกระแสข่าวลือออกมาทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าถูกทหารทำร้ายร่างกายหายสาบสูญหรือว่าเสียชีวิตค่ะนางสาวกฤชสุดายืนยันนะคะแล้วก็เปิดเผยว่าระหว่างถูกควบคุมตัวตนเองไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อย่างใดและรู้สึกแปลกใจกับข่าวที่ออกมาจึงอยากให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารอย่าหลงเชื่อข้อมูลที่ส่งต่อกันมาค่ะและไม่ทราบว่าใครเป็นคนที่ปล่อยข่าว